ราศีเมษ ดวงการงาน งานมีความมั่นคง แต่ช่วงนี้มีเหตุปัจจัยเข้ามากระทบ เช่น มีเรื่องต้องจัดการ ตัดสินใจ เตรียมการ หรือเปลี่ยนแปลง ทำให้ไม่นิ่ง ไม่ว่ายังไง ก็ควรทำงานในหน้าที่ให้รอบคอบ ถูกต้อง เรียบร้อย จะทำให้ผู้คนเชื่อถือคุณ เกิดความมั่นคงต่ออนาคต คนหางานอาจมีสองทางให้เลือก และคุณสมบัติสูสี เลือกได้ยาก ดวงการเงิน การเงินดี ฐานะมั่นคง มาจากความขยัน อดออมที่คุณทำมา ธนาคารให้เครดิต กู้ยืมสำเร็จ การรับและจ่ายจะแบ่งเป็นงวดงวด มีการผ่อนซื้อสิ่งของต่างๆ ระวังอย่าให้กู้ยืมเกินกำลัง ระวังถูกขโมย อาจมีคนมาขอกู้ยืมเงิน แก้เคล็ดโดยการไปขอยืมคนอื่นก่อน การแบ่งปันทำบุญ ช่วยเหลือผู้อื่น ส่งผลดีตอบกลับมาให้ ดวงความรัก คนโสด พบรักคนถูกใจ เนื้อคู่ คนรักที่มาส่งเสริม คนสดใสให้พลังบวก ดวงนี้มักพบรักที่ดี สมหวัง บางคนรักมาช้าแต่ก็มา รักก้าวหน้า ขยับฐานะขึ้นเป็นแฟน มั่นหมายแต่งงาน คนมีคู่ รักสดชื่น มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ไปเที่ยว มีพบปะเพื่อน ญาติ ถ้าพบคนเยอะๆบ่อยๆ ก็จะยุ่ง ได้บุตรหลาน คนตั้งครรภ์ช่วงนี้ควรจะระวังดูแลเป็นพิเศษ ดวงสุขภาพ มีความแข็งแรง แต่เพราะงานหรือเดินทางเยอะ รีบร้อน ทำให้ปวดเมื่อยกระดูก แขนขา ระวังโรคติดต่อ ข้อควรระวัง สิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะผิดพลาดจนก่อให้เกิดความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ ไม่ควรกระทำการสิ่งใดๆ โดยขาดความรอบคอบ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้การงานดำเนินราบรื่นและประสบผลสำเร็จ ควรตั้งไก่ที่ทำด้วยโลหะสีทองในบริเวณทิศตะวันตกของบ้าน ราศีพฤษภ ดวงการงาน การงานไปได้ดี งานราบรื่น ได้รับความร่วมมือ มีเพื่อนร่วมงานดี หุ้นส่วนดี ได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง มีโอกาสเปลี่ยนงาน บางคนทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน มีเรื่องต้องตัดสินใจในงาน มีปัญหาที่ทำให้ลังเล หรือสมัครงานแล้วได้งานทั้งสองแห่งเลือกยาก อาจพบคนยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงานของเรา ดวงการเงิน การเงินดีได้รับการดูแลสนับสนุน มีการประสานงานเรื่องเงินกับหลายๆฝ่าย เงินเข้าดีมาหลายทาง แต่ก็ไหลออกเร็วด้วย ใช้จ่ายกับสังคม มีรายได้ดี กำไรปัง ได้เงินที่ทำให้ได้เฮ ได้เพิ่มเงินเดือน ควรจะมีการบริหารเงินให้เหลือเก็บใช้แบบมีประโยชน์สูงสุด จะมีโชคจากคนอื่น ดวงความรัก คนโสด ถึงเวลามีความรัก พบเนื้อคู่ พบรักที่ดี ถูกใจ มีความสุข รักนี้อาศัยพ่อสื่อแม่สื่อ ทำให้ได้คบหากัน ข่าวการมั่นหมาย แต่งงานจะเป็นจริง คนมีคู่มีความโรแมนติก คู่กันช่วยกันดูแลกันดี การแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆ ทำให้ความรักลึกซึ้งขึ้น เป็นเวลาคืนดีกัน ดวงสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพ ถ้ามีอาการควรไปพบแพทย์ ระวังโรคลม อุบัติเหตุจากฟ้าฝน ของตกใส่ ตกจากที่สูง อาจมีนัดผ่าตัด แก้เคล็ดโดยการไปตรวจสุขภาพ บริจาคโลหิต ทำฟัน ทำบุญ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ข้อควรระวัง ควรใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้มากขึ้น และทำจิตใจให้นิ่ง ไม่ควรปล่อยให้ใจว้าวุ่นไปตามลมปากของคนอื่นมากจนเกินไป เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีจิตใจที่สงบเบิกบาน และมีมิตรสหายที่ดี ควรจุดเทียนหอมอโรมาสีแดงในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน ราศีเมถุน ดวงการงาน กิจการงานดีขึ้น และมีโอกาสขึ้นสูงขึ้นอีก คุณเป็นผู้ปั้น มีไอเดียดีๆ เลิศๆ มีอิทธิพลชี้นำผู้คน เป็นที่พึ่งได้ของคนรอบข้าง เป็นเจ้าของกิจการ หรือได้ตำแหน่งระดับบริหาร มีความมั่นคงก้าวหน้า ได้ลูกน้องดี แต่ความรับผิดชอบย่อมเยอะตามด้วย ดวงหญิงเด่น ดวงมีนารีอุปถัมภ์ งานที่ทำมีที่ต้องแก้ไขปรับปรุง ทำให้ล่าช้ากว่ากำหนดได้ ดวงการเงิน การเงินอยู่ในระดับดีขึ้นมาก มั่นคงแข็งแรงระดับหนึ่ง พร้อมจะต่อยอด กระแสเงินเข้าคล่อง มีให้จับจ่ายใช้สอยไม่สะดุด แม้กระนั้น ก็ยังควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ คิดก่อนจ่าย เพราะมีแนวโน้มจ่ายเร็ว ทำให้เงินคงคลังเสียสมดุล ดวงความรัก คนโสด มีเสน่ห์เป็นที่หมายปอง หรือพบคนมีเสน่ห์เกินห้ามใจ อาจพบในวงวานการงาน พบคนใจร้อน มีแววว่าพบรักคนใจตรงกัน บางคนสนใจงานมากกว่า ทำให้ไม่มีเวลาสานสัมพันธ์ คนมีคู่จะดูแลคนรักและครอบครัวดี บางคนทำงานจนไม่มีเวลาให้ ลองจัดเซอร์ไพรส์หรือชวนทำอะไร love ๆ รักจะสดชื่นขึ้น ดวงสุขภาพ แข็งแรงเพราะใส่ใจสุขภาพมาตลอด ถ้าป่วยจะหายดี ข้อควรระวัง ไม่ควรประมาทในการบริหารจัดการเงินโดยเด็ดขาด อาจมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก จนทำให้หมุนเงินไม่ทัน เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีสถานการณ์ทางการเงินราบรื่นคล่องตัว ควรไปทำบุญถวายสังฆทาน น้ำดื่ม และไหว้ขอพรจากหลวงปู่ทวด ราศีกรกฎ ดวงการงาน การงานดี และสิ่งที่ดีขึ้นกำลังเข้ามา ยอดประกอบการดี เพราะคนรุ่นก่อนทำรากฐานไว้ดี ยังต้องทำงานเต็มที่ ได้รับความร่วมมือดี งานก้าวหน้าสำเร็จ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เร่งทำงาน ตีเหล็กตอนร้อน ควรรอบคอบเรื่องการบริหารเงิน ที่ที่มีเงินมากมักมีปัญหา บางคนทำงานกับญาติ หรือเป็นลูกหม้อขององค์กร ดวงการเงิน การเงินสดใส ปังปุริเย่ เข้าคล่องมีกำไร ยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ยิ่งเก็บเงินยิ่งรวย มีเงินให้ใช้จ่ายตลอด อาจทำให้ใช้เงินเก่ง เพราะได้เงินมาง่าย ได้มากทำให้ใช้เก่ง ฟุ่มเฟือย ถ้าต้องการรวยยาวมั่นคง ให้เน้นเก็บออม และอนาคตอาจมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน มีโชคจากเด็ก ม้า พระอาทิตย์ 1ดวงความรัก คนโสด เป็นได้สองทาง ที่อยากจะมีรักสมหวัง ส่วนบางคนชอบโสด เพราะมีความสุขอยู่แล้ว มีเพื่อนก็พอ พบรักคนที่ใส่คล้ายกัน คนกลัวโสดให้หาแฟนต่างชาติ คนมีคู่ตกแต่งบ้าน ซื้อสร้างบ้าน บางคู่จะต่างคนต่างเที่ยว ที่จริงช่วงนี้เหมาะชวนคนรักไปเที่ยวธรรมชาติ ดูดาวบนฟ้าใสกระจ่าง จะแยกกันไปหรือไปด้วยกันก็มีความสุข ดวงสุขภาพ สุขภาพจะดี ถ้าทำใจให้สบาย หมั่นหาความสุข ปล่อยวาง ระวังปวดหัว อุบัติเหตุที่ศีรษะ ข้อควรระวัง การตั้งเป้าหมายที่เกินความสามารถของตนไปมาก ระวังจะกลายเป็นเพียงความเพ้อฝัน และบั่นทอนกำลังใจให้ถดถอยน้อยลงไป เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีโอกาสทำสิ่งปรารถนาให้สำเร็จเป็นจริง ควรไปไหว้สักการะ ขอพร พระพุทธรูปปางเปิดโลกด้วยดอกบัวสีขาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ